ห้า โรคเรื้อรังที่ผู้หญิงเสี่ยงเป็นมากกว่าผู้ชาย จะมีโรคอะไรกันบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ หนึ่ง กลุ่มโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก หรือว่ามะเร็งปอด เกิดจากปัจจัยด้านพันธุกรรม ฮอร์โมน ไวรัส การมีเพศสัมพันธ์ การสูบบุหรี่ รวมถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยจะพบในผู้หญิงวัยกลางคนที่มีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สอง โรคกระดูกพรุน โดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือน ก็จะนำมาสู่การสูญเสียมวลกระดูกนั่นเองค่ะ สาม โรคเบาหวาน ซึ่งเกิดจากทั้งปัจจัยภายใน ได้แก่ฮอร์โมน การตั้งครรภ์ และพันธุกรรม ส่วนปัจจัยภายนอกก็จะได้แก่การไม่ออกกำลังกาย การกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ สี่ โรคหัวใจ ในส่วนของสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคหัวใจได้แก่ ความดันโลหิตสูง ความเครียด แล้วก็โรคอ้วนค่ะ ผู้หญิงเริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคหัวใจมากขึ้น และเป็นช่วงที่มีอายุน้อยลง ซึ่งเดิมทีผู้หญิงที่มีอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี หรือวัยหมดประจำเดือนจะเป็นโรคนี้กันมากกว่านะคะ ห้า โรคซึมเศร้า คือโรคที่เกิดจากความเครียดเกิดขึ้นกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เนื่องจากปัจจัยด้านฮอร์โมนแล้วก็ด้านอื่นๆ เช่น การเลือกปฏิบัติความรุนแรงทางเพศ หรือแม้แต่บริบททางสังคม สาวๆ ควรจะให้ความสำคัญกับการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดนี้ค่ะ